นะ แล้วถ้าเป็นคานธรรมดาล่ะที่คำว่า beam หรือคานพื้นเฉยๆนะคะ ตัวเนี้ยจะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว มีใครไม่ทันบ้าง มีใครไม่ทันบ้าง
ทันผนังครับ
ไม่ทันอะไรนะ อ่ะให้เราแคปหน้า
ฮัลโหล
ไม่ทันผนังและสุขภัณฑ์
จอ
เรียนออนไลน์อยู่
อ่ะ ให้เราแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ตอนนี้นะ หน้าแรกนะคะ ตอนนี้อ่ะครูโยงหน้าแรกให้ก่อนนะ ตั้งแต่ผนังถึง
จ้ะ
หลังคานะคะ ถึงแหดหลังคานะคะ
จ้ะ
แคปไว้นะคะ นับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ ต่อไป ต่อไปนะครูจะเลื่อนหน้าต่อไปนะ แหดถึงหลังคานะคะ แหดถึงหลังคา อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ แคปหน้าจอหน้าที่สองนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทันไหม ต่อไปนะ ถึงเส้นป่านะ เมื่อกี้หน้านี้เส้นป่านะคะ ต่อไปนะ อ่ะ โอเค สิ้นสุดแล้วนะคะ อ่ะ ครูจะนับในใจนะ นับในใจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะคะ ได้ไหม นะคะ งานวันนี้คือทุกคน นะ แคปหน้าจอเกี่ยวกับการตั้งค่า layer นะคะ ส่งครูด้วยนะคะ ทันไหมต่อนะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดกากบาทออก กดออกนะ อ่ะ ก็จะกลับมาหน้าจอนะคะ โดยปกติของเรา วันนี้ก็คือจะเป็นงานครูบอกไปแล้วว่าเป็นงานแปลน อันดับแรกเนี่ย ระหว่างเราอ่ะ จะเขียนแปลนนะคะ ให้เราเปิดหน้ากระดาษ ของงานเรานะคะ ควบคู่เนาะ ควบคู่ไปด้วยระหว่าง ระหว่างเขียนงานนะคะ อ่ะ สมมุติอันนี้เป็นหน้ากระดาษครูนะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูเส้น dimension กันก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นขนาดตัวอาคารนะ ตัวตัวอาคารเนาะ จะเป็นอยู่ที่จะขนาดที่ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า สองจุดห้า หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ พอเราได้ dimension เสร็จแล้ว เห็น dimension แล้วว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้าง ให้เรานะคะ ไปที่ layer Layer นะคะ แล้วเลือกนะคะ เดี๋ยวสับสน ให้เรามาที่ Layer นะคะ ก็คือจะเป็นลูกศร ซูมให้ดูนะ เอาใหม่ Layer นะคะ แล้วด้านข้างของคำว่า Layer เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วมันจะอยู่แถบด้านข้างหมดเลย เห็นไหม มันจะอยู่แถบด้านข้างหมดเลย สิ่งที่เราตั้งค่าลงไป เมื่อเรานะคะได้ ตั้งค่า Layer เสร็จแล้วให้เรามาที่ช่องตรงนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆคำว่า Layer ตรงนี้ แล้วให้กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ลงนะคะ ก็จะเจอแฮช เส้นที่เราตั้งค่าไว้มากมายเลยเนาะ เมื่อเรานะคะ เจอเส้นตั้งค่ามากมายตรงนี้แล้วนะคะ ให้เรานะคะเลือก เลือกอันดับแรกก็คือจะเป็นเลือกนะคะ เดี๋ยวนะ ก็คือจะเป็นเลือกก็คือเส้นล่างนะคะ เส้นล่างก่อนทำงานนะนะกริดเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไป จากนั้นให้เรามาที่งานงานของเราแล้วเราดู dimension แนวนอนก่อนดูแนวนอนก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นหนึ่ง สามจุดห้า สองจุดห้า แล้วก็หนึ่งอันดับแรกขึ้นเส้นล่างมาก่อน โดยใช้คำสั่ง line ที่อยู่แถบด้านบน line คลิกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ ลากจากฝั่งขวาไปซ้ายหรือฝั่งซ้ายไปขวาก็ได้นะคะ แล้วกด เอฟ เอ็น เอฟ แปด คลิกไปเลยนะคะ เอาพื้นที่ที่คาดว่าหน้ากระดาษไงมันจะพอดีนะ ได้มาแล้วเส้นลาย อ่ะตามที่เราตั้งค่านะคะ เส้นลายมันต้องเป็นเส้นประ เดี๋ยวนะ เส้นลายเรามันต้องเป็นเส้นประ ซึ่งด้วยสเกลที่มันใหญ่นะคะ ดังนั้นครูจะพาตั้งค่าเส้นให้มันเห็นความเป็นเส้นประขึ้นนะคะ ให้เราคลิกไปที่เส้นที่เราลากออกมาเมื่อกี้นี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกขวา แล้วมาคำว่า property นะคะ เอาใหม่ เดี๋ยวซูมให้ดูใหม่นะ ให้เราคลิกที่เส้นแล้วคลิกขวาแล้วมาคำว่า property ตัวรองสุดท้ายเลยอะค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเราได้แล้วให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อมูลมันก็จะขึ้นมาแถบตรงฝั่ง ซ้ายมือเรานะคะ เห็นไหม ให้เราตั้งค่าขนาดเส้นนะคะ โดยมาที่คำว่า Layer Type นะคะ เห็นไหม จากนั้นนะคะให้เราลดสเกลลง ลองดูนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครูลองดูนะ มันจะเห็นเส้นความประขึ้นมาไหมอ่ะ เห็นนะคะ โอเค เส้นประ แต่ครูว่ามันใหญ่ไปครูจะลดอีกนะ ครูจะลดลงมาอีกนะ แป๊บหนึ่งค้างไหมค้างไหม ทุกคนเครื่องค้างไหม ไม่ค้างนะครูจะเปลี่ยนนะคะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม ลองดูนะ อ่า ได้มาแล้วนะคะ ครูเลือกขนาดที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม เห็นไหมคะ เส้นประมันจะขึ้นมาแล้วเนาะ เมื่อเราตั้งค่าขนาดเสร็จแล้วด้วย line type แล้วให้เรากากบาทออก กด escape escape นะคะ อี เอส ซี ออก ได้แล้วนะ เส้นล่างหรือเส้นเส้นล่างเส้นสีลายของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูด้านข้างแนวนอน เราต้องวางเส้นเนี้ยเท่าไหร่คะ มีขนาดหนึ่ง สามจุดห้า สองจุดห้า แล้วก็หนึ่งนะคะเริ่มเลย คลิกครอบหรือคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ไปที่คำสั่ง co copy copy เนี่ยค่ะ copy copy คลิกหนึ่งครั้ง ดึงลงมานะคะ ก็คือหนึ่งพิมพ์หนึ่งนะ enter นะคะ ต่อไปล่ะ เส้นขนาดเท่าไหร่ สามจุดห้า